สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kvang just to tell วันนี้มีหนังสือมาแนะนำอีกเช่นเคย หนังสือมีชื่อว่า The Bad Mood Book หรือหนังสือของคนอารมณ์เสีย ก่อนที่เราจะมาเริ่มฟังเรื่องราวในหนังสือเล่มนี้กัน รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Kvang กันด้วยนะคะ แล้วเรามาฟังเรื่องราวของหนังสือเล่มนี้กันเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้เขียนมาเพื่อคุณและอารมณ์ไม่ดีของคุณในอนาคต เป้าหมายของหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่เพื่อทำให้คุณอารมณ์ดีกลับมา แต่ให้ลองตั้งคำถามดูสิคะ ว่าทำไมเราถึงอารมณ์เสีย เรามักจะมีเหตุผลเช่นว่า งานหนัก คนนั้นคนนี้นิสัยไม่ดี แต่จริงๆแล้วยังมีปัจจัยภายนอกที่อาจจะทำให้เราอารมณ์เสียเกี่ยวกับมัน อย่างปัญหาผู้คนอดอยาก เศรษฐกิจไม่ดี ชอบที่เปรียบเทียบนะคะ อารมณ์เสียเป็นเหมือนกับไข่ดาว ปัจจัยภายนอกคือไข่ขาว ส่วนอารมณ์เสียส่วนตัวเป็นเหมือนกับไข่แดง ที่วางอยู่บน layer เค้ก ใต้ไข่ดาวคือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้คุณอารมณ์เสีย โดยปกติแล้วสิ่งที่แปะติดกับอารมณ์เสียก็จะเป็นเรื่องที่ไม่น่ายินดีเท่าไหร่ เวลาที่คุณอารมณ์เสียมักจะอุทานออกมาเป็นแบบเสียง แต่ละคนก็จะมีคำอุทานที่แตกต่างกันออกไป แล้วคุณล่ะคะ อุทานแบบไหนกัน นั่นเป็นเพราะใต้สาเหตุที่แท้จริง ที่เราแปะติดอีก layer หนึ่ง ชั้นนี้จะเต็มไปด้วยจิตใต้สำนึก สัญชาตญาณ ที่ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ และชั้นสุดท้ายก็คือ เรารักตัวกลัวตาย นี่คือสาเหตุหลักที่อยู่ชั้นใต้สุดของอารมณ์เสีย การตระหนักถึงความตายก็ทำให้เราเปิดมุมมองใหม่ๆได้ เหนือเค้กไข่ดาว อารมณ์เสียของคุณขึ้นไปก็คือความคาดหวัง ดูเหมือนจะดีนะคะ แต่ยิ่งคุณคาดหวังมากเท่าไหร่ ถ้าผลลัพธ์ออกมาไม่เป็นไปตามที่คิด เราจะรู้สึกผิดหวังหรืออารมณ์เสียมากน้อยแค่ไหนกัน ถ้าเราไม่คาดหวังจนเกินไป เผื่อใจไว้บ้าง ย้ำกับตัวเองว่าสิ่งต่างๆมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นหรอก จดจำสิ่งนี้ไว้ คุณจะอารมณ์ดีขึ้นได้ค่ะ เราอาจจะเริ่มคิดว่าอารมณ์เสีย เริ่มและจบที่เรา แต่ในบางครั้ง คุณมีแนวโน้มว่าจะทำตัวใจร้ายใส่คนอื่น และทำให้คนอื่นอารมณ์เสียตามคุณไปด้วย หลังจากนั้น คุณจะยิ่งคิดว่า สิ่งนั้นมันผิด อีกปัญหาหนึ่งของอารมณ์เสียก็คือ การที่มันจะแยกเราออกจากความรู้สึกต่อสิ่งต่างๆรอบตัวเรา แล้วมันยังแยกเราออกจากคนรอบตัวด้วยนะคะ มักจะคิดไปว่ามีแค่ตัวเราบนโลกที่กำลังรู้สึกแย่ ในหนังสือจะมีการให้เราระบายในสิ่งที่ตัวเองคิด อย่างเช่น เมื่อวานเราอารมณ์เสียเรื่องอะไร เดือนที่แล้ว ปีที่แล้วเรารู้สึกอย่างไร แล้วเขียนมันลงไป ทำให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ อารมณ์เสียไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เท่าไหร่ แต่ขึ้นอยู่กับวิธีการที่เราจะรับมือกับมันมากกว่า ว่าเราจะเก็บอารมณ์นั้นไว้นานแค่ไหน นานเท่าที่จำเป็น และให้สั้นสุดเท่าที่จะเป็นได้ อยากให้ทุกคนลองเปรียบเทียบ ว่าตัวเองกำลังถือแว่น ข้างหนึ่งเขียนคำว่าเมต ส่วนอีกข้างเขียนคำว่าตา เมื่อเราสวมแว่นเราก็จะเห็นตัวเรากับคำว่าเมตตา แล้วก็จะเห็นโลก มีแต่คำว่าเมตตาด้วย อารมณ์เสียส่วนใหญ่เกิดขึ้นเพราะเราขาดเมตตา คุณสามารถใจดีมีเมตตาได้ เพราะเราคือผู้ที่เจริญแล้ว การมีเมตตาจะพาให้อารมณ์เสียของเราดีขึ้นได้นะคะ อยากให้ลองนึกถึงสิ่งที่ทำให้เราอารมณ์เสีย และกอดมันไว้ให้แน่น แน่นเท่าที่จะแน่นได้ และกระซิบว่าไว้เจอกันใหม่นะ แล้วคุณก็ลุกขึ้นจากอารมณ์เสียนั้นซะ อย่างไรก็ดี อยากให้ทุกคนที่กำลังฟัง โปรดใจดีกับตัวเองให้มาก ถ้าเริ่มที่ตัวเราได้ เราก็จะใจดีกับคนอื่นได้มากกว่าที่เราคิด ชอบที่หนังสือบอกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพร้อม เรามาช่วยกัน เอาอารมณ์ที่ไม่พึงประสงค์ของคุณออกไปเถอะนะ อยากให้ทุกคนลองไปหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านดูนะคะ แล้วหาวิธีดับอารมณ์เสียในแบบของตัวเองให้เจอ และไม่เดือดร้อนคนอื่นนะ และอย่างเช่นเคย Kvang จะคอยหาหนังสือดีๆที่อ่าน มาแนะนำให้ทุกคนสัมผัสไปพร้อมกัน ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ หรือใครมีหนังสือเล่มไหนที่น่าสนใจ มาคอมเมนต์ แชร์กัน แล้วพบกันเล่มหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ